สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวหัวหินกัน ครั้งนี้เราพักที่โรงแรม Movenpick Asara หัวหินนะครับ อันนี้เป็นบริเวณล็อบบี้สำหรับเช็คอินนะครับ เรามาถึงเราก็เช็คอินก่อนเลย อันนี้เป็น welcome drink รสชาติสดชื่นมากครับ หลังจากเช็คอินเสร็จแล้ว พนักงานก็จะพาเราเดินไปที่บ้านพัก เพื่อเข้าสู่บ้านพักของเรานะครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามมากครับ เมื่อเข้ามาในห้องรับแขกก็จะเจอโซฟาไว้สำหรับให้เรานั่งพักผ่อน ให้หายเหนื่อยก่อนนะครับ อันนี้เป็นบริเวณเคาน์เตอร์นะครับ เปิดมาก็จะมีตู้เย็นครับ ก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆมากมาย ทั้งทางของโรงแรมและทางที่ของเราเตรียมมานะครับ ส่วนอันนี้เป็นชุดชงกาแฟสดสำเร็จรูปนะครับ ใช้ง่ายแล้วก็มีหลากหลายรสชาติครับ อันนี้เข้าสู่บริเวณห้องนอนนะครับ จะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลยครับ ต่อไปเป็นโซนห้องน้ำและห้องแต่งตัวนะครับ ห้องถูกจัดได้อย่างเหมาะสมนะครับ สวยงาม อันนี้เป็นโซนที่แขวนเสื้อกับที่เก็บกระเป๋า อันนี้เป็นอ่างจากุซซี่ครับ อ่างล้างหน้าครับ มีเจลล้างมือและโลชั่นทาผิวนะครับ อันนี้เข้าสู่ในส่วนของห้องสุขานะครับ สะอาดครับ พร้อมใช้งาน มีทิชชู่ผูกโบไว้ต้อนรับ ด้วยนะครับ อันนี้บริเวณห้องอาบน้ำครับ สะดวกสะอาด ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นครับ มี rain shower ด้วยครับ อันนี้เป็นบริเวณที่อาบน้ำแบบ outdoor นะครับ หลังจากที่เราขึ้นจากสระว่ายน้ำก็สามารถมาอาบจากตรงนี้ได้ก่อนเลยครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของสวนและสระว่ายน้ำนะครับ ห้องพักที่เราจองเป็นแบบ private pool villa นะครับ จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวและสวนสวยๆ ไว้ให้เราพักผ่อนครับ นี่เป็นบริเวณบ้านพักของเรานะครับ โชคดีมากที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ทำให้สระว่ายน้ำร่มรื่นไม่ร้อน เหมาะแก่การพาเด็กๆมาพักผ่อนเล่นน้ำมากครับ ช่วงเวลาบ่าย 3ถึงบ่าย 4ทางโรงแรมจะมี chocolate hour แขกทุกท่านสามารถมาทานช็อกโกแลตได้ที่ห้องอาหารนะครับ ฟรีครับ
กันเถอะ
หลังจากทานช็อกโกแลตเสร็จแล้ว เราก็มาเดินเล่นกันบริเวณชายหาดด้านหน้าของโรงแรมนะครับ นี่คือบริเวณสระว่ายน้ำใหญ่ ด้านหน้าโรงแรมติดกับห้องอาหารนะครับ สามารถพาเด็กๆมาเดินเล่นชายทะเลแล้วก็เดินเล่นบริเวณสระว่ายน้ำได้ครับ
อืมไม่มีก็นี่ไงอยู่ข้างหน้า
หลังจากทานช็อกโกแลตและเดินเล่นริมทะเลเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเดินกลับห้องพักนะครับ ทางเดินระหว่างกลับห้องพักจะเต็มไปด้วยต้นไม้สองข้างทางสวยงามมาก อันนี้เป็นทางเข้าบ้านพักของเรานะครับ กลับมาถึงที่พักเด็กๆก็เล่นน้ำกันตามอัธยาศัยนะครับ สนุกสนาน ห้องพักคือดีมากนะครับ เพราะว่าไม่มีแดดส่องเข้ามาเลยทำให้บรรยากาศในการเล่นน้ำสนุกมากครับ ไม่ร้อน ก็หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับวันแรก ก็ทานอาหารค่ำแล้วก็เข้านอนพักผ่อนครับ เช้าวันที่2ภรรยาเลือกอาหารเช้าแบบ floating breakfast หรือว่าอาหารเช้าลอยน้ำนะครับ มีให้เลือกทั้งแบบไทยและแบบฝรั่งนะครับ ภรรยาเลือกแบบไทยนะครับ ก็สามารถแจ้งพนักงาน room service ได้ช่วงเช้าก็จะมาส่งตามเวลาที่เราแจ้งไว้เลยครับ ส่วนคนนี้นะครับหมุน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 แล้วทั้งถาดก็กินอยู่แค่ปาท่องโก๋แล้วก็ผลไม้นะครับ ในโรงแรมมีจุดให้เดินเล่นและถ่ายรูปมากมาย นี่คือสปาสำหรับแขกในโรงแรมมาใช้งานได้ครับ บรรยากาศภายในโรงแรม ทั่วๆไปครับ อันนี้คือสระมรกตนะครับ
อืม สระเยอะมากเลยสปาที่นี่
ช่วงเย็นเรามีแผนจะไปทานอาหารที่ร้านอาหารบ้านดำนะครับ แต่พอไปถึงแล้วปรากฏว่า คิวเต็มไปจนถึง3 ทุ่มครับ เพราะว่าตรงกับวันเสาร์เลยไม่ได้ทานนะครับ เพราะว่าลูกค้าเยอะมาก ก็เลยพากันเดินมาชมทะเลยามเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ พอมาถึงชายหาดก็มีม้ามาให้บริการเช่าถึงหน้าโรงแรมเลยนะครับ หลังจากจองร้านอาหารบ้านดำไม่ได้นะครับ ก็เลยตกลงกันว่าจะออกไปทานข้างนอกโรงแรมนะครับ ก็เลยแจ้งทาง room service ว่าจะออกไปทานอาหารข้างนอก เขาก็จะมีบริการรถรับส่งมาถึงหน้าที่พักเพื่อที่ไปส่งที่ลานจอดรถเลยครับ พากันขับรถจากหัวหินมาจนถึงปราณบุรีนะครับ ก็เลือกที่จะทานที่ร้าน OX Seafood ครับ
นี่
เช้าวันที่ 3 วันนี้เราทานอาหารเช้ากันที่ห้องอาหารของโรงแรมนะครับ อาหารเช้ามีทั้งแบบไทยและแบบฝรั่ง แต่ว่าที่นี่ดูจะเน้นเป็นแบบฝรั่งมากกว่านะครับ ก็จะเป็นพวกไส้กรอก เบคอน แฮม แล้วก็ขนมปังชนิดต่างๆ นี่คือมีเยอะมาก ส่วนอาหารไทยก็จะเป็นข้าวต้มหมูทรงเครื่อง แล้วก็เป็นพวกผัดผักต่างๆนะครับ แล้วก็มีผลไม้ แล้วก็มีกาแฟบริการด้วยนะครับ ก็โดยรวมอาหารเช้าอร่อยมาก แล้วก็หลากหลายมากครับ มีทั้งไทยแล้วก็ทั้งแบบฝรั่งครับ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ ก็พาเด็กๆเดินเล่นภายในบริเวณโรงแรม แล้วก็กลับเข้าบ้านพักนะครับ แล้วก็พาเด็กๆเล่นน้ำบริเวณสระน้ำในบ้านพัก จนถึงเวลาประมาณเที่ยงนะครับ ก็ทำการเช็คเอาท์แล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกครับ สวัสดีครับ